เกี่ยวจะปรับคุณเจ้าอย่าลืมออกอันเจ้า
สวัสดีครับ อยู่กับช่องมอสเกษตรเลี้ยงตนนะครับ วันนี้ พามาดูการ ห่อขนมนมสาว ใช่ไหมยาย
นมสาวนั่นแหละ
ก็ มาดูว่า ยายจะมี เคล็ดลับ อะไรในการ <laughs> ทำขนมไม่ให้ ขนมนี่ติด ใบตองที่ห่อนะครับ ก็ ทำไงยาย
ทากะทิก็ได้
ยายบอกว่า
ทากะทิสด
ทากะทิสดไม่งั้นก็น้ำมัน
น้ำ
เนาะครับ
มันพืช
น้ำมันพืชทาที่ใบตอง ใบตองนี้ก็ต้องเอาไป ตากแดดเนาะครับ ให้มัน
ฉีกให้ไปตากแดด ให้มันนิ่ม
ฉีกแล้วก็ตากแดดให้มันนิ่มนะครับ เวลาเอามาห่อมันจะได้ไม่มีการแตก นะครับเดี๋ยวมาดูว่า ยายจะ ห่อยังไงเนาะครับ แบบแรกก็ ปั้น
อ๋อต้องนวดแป้งให้มันนวดให้มันนิ่มเลยเนาะ
นวดแป้งให้นิ่มก่อน
มีแป้งข้าวเหนียว
ให้พึ่งอันนั้นสูตรอย่าพึ่งสูตรอย่าพึ่งเอาแต่ การทำก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็น ต่อไปก็จะ ใส่ไส้ก็ได้จากการคั่วมะพร้าวนะครับ ขูดแล้วก็เอาไป คั่ว
เคี่ยวกับน้ำตาล
เคี้ยว
ใส่น้ำตาลให้มัน
เดี๋ยวสูตรเดี๋ยว วิธีการทำเดี๋ยวถ้ามีโอกาสทำครั้งต่อไปเดี๋ยวจะ บันทึกเป็นวิดีโอให้ดูนะครับ เป็นวิธีการพับ ใบตอง
เป็นมุม
เข้ามุมนะครับอย่างนี้จะได้สวยงามนะครับ
ขนมนมสาว
ทุกด้าน นะครับ เดี๋ยวค่อยดู ชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นการ นวดแป้ง ให้มันนิ่มนะครับ ใช้ ไม่อยากให้ติดมือก็ ทาแป้ง
แป้งที่ยังไม่นวด
ที่ยังไม่นวดนะครับ เป็นแป้งอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ แป้งอะไรก็ได้นะครับ
แป้งข้าวเหนียวก็ได้
ยกเว้นแป้งทาหน้านะครับ อย่าเอามาทามือทำขนมนะครับ <laughs> ก็ทำเป็นแบบทรง ทำกระทงแบบทรงกรวยก่อนนะครับแล้วก็พับ มุมสองด้านเข้าหากัน แล้วจะเหลืออยู่ด้านหนึ่งก็พับ แล้วก็สอดเข้าไป อย่างนี้นะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพามาดู ชิ้นต่อไปแบบชัดๆนะครับช้าๆ
อย่าดัดได้หลังเชือกได้ คือมันโกรธจะบ้างจ้ะ
แป้งนี่ถ้าเรานวดได้แล้วนะครับตั้งแต่การผสมแป้งการนวดแป้งตั้งแต่ที่แรกนะครับสามารถเอาไปทำขนม ได้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขนม อะไรนะขนมไข่ห่าน ใช่ไหม
เออ
เขาเรียกขนมไข่ห่านนะครับ ไข่หงไข่ห่านนะครับแล้วก็อะไรขนม
อ่า
ไข่นกกระทาเนาะครับ
ไข่นกกระทา
ก็ แล้วก็
แล้วก็ขนมปิ้ง
ขน มปิ้งนะครับแล้วก็ ขนม
นมสาว
ไม่ว่าจะเป็นบัวลอยก็ใช่นะครับนี่
บัวลอยได้หมด
บัวลอยก็ได้นะครับ
มันเป็นแป้งข้าวเหนียว
เพราะมันเป็นแป้งข้าวเหนียวที่เอามาผสมนะครับ ยังมี ขนมอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าก็ยังคิดชื่อไม่ออกนะครับเพราะว่า <laughs> มันเป็นภาษาถิ่นบางทีก็ยังแปลไม่ทันนะครับ <laughs> ชื่อขนมมันแปลไม่ทันอันนี้ภาษาถิ่นก็จะเรียก นมกระจอบ
มันจะจับสเก๊กขนมจับ
<laughs> นมกระจอบคากี ขนมนมสาวห่อใบตองนะครับแปลเป็นไทยนะครับ
ขนมใส่ไส้ก็ได้
ทำเป็นขนมใส่ไส้ก็ได้นะครับแม่บอก ถ้าเรา นวดแป้งตั้งแต่ที่แรกแล้วนะครับ สามารถเอาไปทำขนมได้หลายอย่างนี่เป็นการ นวด
ไปเจอมา
แป้งครั้งเดียวได้ขนม10 อย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช้าๆอีกสัก หนึ่งชิ้นนะครับ นี่
ต้องจับมุมเอาไว้ละอ้อไม่งั้นมันจะเตะ
วิธีการนี้ก็จับแม่บอกจับให้โอ้ยายบอกให้จับให้ดีแล้วก็อย่า ให้มันอันนี้ห่างออกจากกันให้มันชิดๆเหมือนเราปั้น ขนม บัวลอยนะครับทำคล้ายๆกันแต่ว่าอย่าให้ไส้มันแตกเนาะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการพับมุม ช้าๆพับด้านไหนก่อนก็ได้นะครับทางซ้ายหรือทางขวาก่อนก็ได้นะครับตอนเราจับกระทงเสร็จแล้วนะครับ
แล้วแต่เราจะ แล้วแต่จะถนัดเด้อ
นั่นเลยครับ แล้วก็พับ ซ้อนกันนะครับอย่างนี้ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ ก็จะได้รูปทรงที่ สวยงามนะครับ อันนี้ ยายบอกมีเวลาว่างก็ทำให้ลูกหลานกินนะครับ <laughs> โควิดครับ <laughs> โควิดก็เลยทำให้มีเวลาว่าง ได้มานั่งทำขนมให้ลูกหลาน
เอาก็แป้งก็รูดมาแล้วเนาะ
<laughs>
มีทั้งแป้งมีทั้ง อะไรน้ำตาล ขนมนี้มันไม่ได้ใช้น้ำมันเนาะ
อันนี้เป็นขนมที่ไม่ต้องใช้ น้ำมันในการ ทำให้มันสุกเนาะครับไม่ต้องเอาไปทอดถ้าเป็นพวกขนมที่เป็นของทอดก็อาจจะต้อง
เป็นขนมไข่หงไข่อะไรพวกนั้นเลย
มีน้ำมันนะครับแต่อันนี้เราใช้น้ำมันนิดหนึ่งในตอน เขาเรียกอะไรเคี้ยว
ไม่ทา
ไม่นี่นะ ไส้นี่นะ
บัวไม่ได้ใช้น้ำมัน
อ๋อไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับ
แค่ใส่น้ำ
อ๋อ เดี๋ยววิธีการทำการ เคี้ยว
โอ้ใบตองไม่มีด้วย
ไส้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งต่อไปเดี๋ยวจะทำวิดีโอให้ดูนะครับ เอาตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมทุกอย่างเลยครับทำให้ดู นี่ก็มาดูอีกสักรอบเผื่อใครยังทำไม่เป็นเราก็จะได้เรียนทำ ไปด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วก็ จะได้ เอา ไปนึ่งนะครับนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานครับประมาณ15 ถึง 20 นาทีเนาะครับ
15 20 30แล้วเราจะไว้ในนานขนาดไหน
นะครับ
มันก็ประมาณนั้น
มันก็ประมาณ15 ถึง 20ไม่เกิน25 นาทีนะครับเพราะว่านับตั้งแต่ นับจากน้ำเดือดนะครับนับเวลาจากน้ำเดือดนะครับไม่นับตอนเวลาตั้งแต่ต้มน้ำนะครับเริ่มนับตั้งแต่เวลาน้ำเดือดนะครับ
เดี๋ยวไปตั้งเวลาดูก็ได้ ไส้มะพร้าวอ่อนมันจะอร่อย
อันนี้ก็เป็นไส้มะพร้าว
มะพร้าวสุกมะพร้าวแก่อันนี้
อ่อน ด้วยแก่ด้วยสุกด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ
ผสมกัน
ผสมกันถ้าเป็นยิ่งเป็นมะพร้าวน้ำหอมก็จะดีด้วยแต่ว่ามันยากตรงที่ว่าลูกมันเล็กหน่อยนิดนึงนี่แหละครับ ถ้าได้มะพร้าวน้ำหอมก็มันก็จะทำให้กลิ่นของขนมมันน่าทานกว่าเดิมนะครับ นี่ถ้าใครอยากเรียนทำขนมก็ หาวัตถุดิบมานะครับ <laughs> แล้วก็มาให้ ยายสอนได้นะครับ หรือหาวัตถุดิบเองนะครับแล้วก็ทำเองเรียนรู้เองนะครับลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะครับก็ดีเหมือนกันครับ ก็ตอนนี้ก็ใบตองหมดพอดีนะครับ
ตัดใบตอง
เดี๋ยวจะให้แม่ตัดใบตองแล้วก็จะห่อขนมไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแป้งที่ นวดนี่แหละครับ ไส้ก็น่าจะเหลือเยอะพอสมควรนะครับ ขนมก็ได้ หลายชิ้นอยู่นะครับนี่ดูด้วยตาเปล่าแล้วก็น่าจะเกิน20 30แล้ว30ชิ้นน่าจะได้แล้วครับขนมนี่ ต่อไปก็จะเอาเสร็จแล้วก็จะเอาไปนึ่งนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ